มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม 2559 เวลาประมาณ 13:15 น.คู่ที่ 3 พิกัดน้ำหนัก 132 ปอนด์ดากี้ สจ.เล็กเมืองนนท์มวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาเข่าในเหนียวแน่นเข่าอาชีพปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงบู๊ดุดันท่าทรหดการยืนระยะมวยได้ดีแต่เหลี่ยมเชิงมวย มองว่าเป็นรองอาวุธมวยมองว่าช้ากว่าด้วยก่อนจะถึงตัวน่าจะโดนก่อนจะแพ้ยิ้มสยามแป๋งกองปราบมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือดีกว่าครบเครื่องแข้งซ้ายออกได้หนักแรงเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงเหนือกว่า คู่ที่ 4 พิกัดน้ำหนัก 114 ต่อ 115 ปอนด์รณชัย สันติอุบลมวยจังหวะเตะต่อยถนัดซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายได้หนักแรงแม่นยำเข่าในเหนียวแน่นหลอกรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงหัวใจ เกินร้อยเหลี่ยมมวยจัดจ้านอาวุธมวยหลากหลายกระดูกมวยดูดีกว่า จะชนะบุญชนะนายกเอท่าศาลามวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องหมัดขวาแข้งขวาออกได้หนักหน่วงรุนแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงมวยเป็นรองอหน้าจะเดินเข้าร่อง แข้งซ้าย